สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะลองทดลอง Scan ใบหน้าพร้อมวัดอุณหภูมินะครับ
Scan ใบหน้าและอุณหภูมิ สามสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส ผ่านค่ะ
ตอนนี้มันบันทึกข้อมูลแล้วนะครับ ลงในฐานข้อมูลแล้วนะครับ ก็คือมีการล็อกอินวันเวลานะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิที่จับได้นะครับ ค่าใดค่าหนึ่งนะครับ ก็คือ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งนะครับ
Scan ใบหน้าและอุณหภูมิ สามสิบสามจุดแปด องศาเซลเซียส ผ่านค่ะ
ผ่านแล้วก็เข้าประตูนะครับ ระบบนี้ก็คือจะไปปลดล็อกนะครับ ส่งคำสั่งไปปลดล็อก แต่ตัวฮาร์ดแวร์ยังไม่ได้ต่อนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สอง เมื่อกี้นี้ สามสิบสามจุดแปด นะฮะ ก็คือค่านี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันจะมีเวลาของมันนะครับ ถ้าเกิดว่า อ่า อย่างนี้โอเคผ่านนะครับเข้าไปละ
Scan ใบหน้าและอุณหภูมิ สามสิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส ผ่านค่ะ
สามสองจุดห้านะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ผมจะลองดูว่าถ้าอุณหภูมิมันเกิน เทสโคของเรานะครับ เราตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับ ถ้าเกินนี้คือว่ามีไข้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโดยนะครับ เดี๋ยวใช้วิธีนี้นะครับ ขออนุญาตนิดนึง ต้องลองจุดบุหรี่ดูนะครับ เพราะเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับ ตามตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามภาพในหน้าจอนี้นะฮะ โอเค เนี่ยตามรูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ ต้องให้ตรงเซ็นเซอร์นิดนึงนะครับ
Scan ใบหน้าผ่านแต่อุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ไม่ผ่านค่ะ
อ่าไม่ผ่านนะครับ อุณหภูมิมันสูงเกินค่าที่ตั้งไว้ ลองไปดูในฐานข้อมูลนะครับ อ่ามันจะบันทึกเหมือนกันครับ บันทึกชื่อคนคนนั้นนะครับ แต่เวลาล็อกอินไม่มีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องมีรูปนะครับ มีรูปแคปรูปไปด้วยนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ ก็คือระบบก็จะไม่ผ่านนะครับ ไม่ทำการปลดล็อกนะครับ ก็คือจะไม่ส่งคำสั่งไปเปิด พูดง่ายๆว่ามันบันทึกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองลองลองอีกครั้งนะครับ
Scan ใบหน้าผ่านแต่อุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสไม่ผ่านค่ะ
อันนี้ ปลายบุหรี่นะครับ มันจะเห็นที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ หน้ากล้องนะฮะ เดี๋ยวดูที่ฐานข้อมูลนะครับ ส่วนหน้าเว็บเดี๋ยวเราปรับปรุงขึ้นมาแจ้งอุณหภูมิด้วยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเกินนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองกลับไปปกติ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ สามสิบสามจุดห้า องศาเซลเซียส ผ่านค่ะ
โอเคนะครับ ระบบนี้เดี๋ยวเราจะปรับปรุงนะครับ ในระบบล็อกเอาท์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ นะฮะมันจะมีเวลาของมันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า เราจะไม่ให้อ่านี่สแกนได้นะครับที่ขึ้นสีเหลือง
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ สามสิบจุดสาม องศาเซลเซียสผ่านค่ะ
นะครับ ตามภาพที่เห็นนี่นะฮะ โอเคครับครั้งสุดท้ายจะเป็นตัวอุณหภูมิที่เท่าไหร่ครับที่ สามสิบจุดสาม โอเคโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
สแกนใบหน้าและอุณหภูมิ สามสิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ผ่านค่ะ